ด่านที่สามช่วยเหลือเชลยนินจาจัดไป เอา มีดสั้นไปสักสาม แล้วก็ ระเบิดเอาไปให้หมดเลย กับระเบิดเอาไปสักสองเข้าปั้นหนึ่ง โอเค ออกขวาเลย ตรงนี้แหละ ประตูข้างหน้า รอยมันหันไปหันไปซัก อ่าจังหวะนี้เข้าไปเลย แทงหน้า เออได้เออมันต้องอย่างนี้ <laughs> โอเคไปกันต่อ ไม่มีศัตรูข้างหน้าซ้อมมาละหลายรอบเลยด่านเนี้ย โอเค อ่าแต่ข้างหน้านู้นมีหมอบ รอมันหันไป เดี๋ยวเราจะกระโดดตีลังกาไป ดูซิว่ามันจะบั๊กไหมบั๊กฉากหรือเปล่า เหมือนRIKIMARUอ่ะ อ่ายังยังไปไม่ได้ อ่าจังหวะนี้แหละโดด โอเคผ่าน มานี่เลยปาดกระเดือกคือ อายเม่ระวังตก <laughs> เอาละตรงนี้แหละระวังตายโง่ ฮึบไม่ติด โอเคไปยาวๆ ทางซ้ายมีศัตรู อ้าวไม่เกาะอีก เกาะ อ้าวเอาเฮ้ยมันหันหลังไปเลย โชว์เข้าไปโอ้ยกระเด็นโอ้ เหินหาว เอ๊ะโดดตีลังกาเอาไม่หมุนตัวอีก เอ๊ะ ฮึบ เออ เอ๊ะตรงนี้ ปาเข้าปั้นไป รอมันมา มาไหม ติดกลับไหมเออหือมาแล้วมาแล้ว รอเลยจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าเซ็ต ปาดกระเดือก โอเคเซตเดียวกับRIKIMARUเลย อ่าข้างหน้า โอเคมันไม่สงสัย ปาเข้าปั้น มาไหม เอามาเข้าเลยอย่างนี้ โชว์เข้าไปเอาเฮ้ยไอตัวนู้นตื่น ไอตัวนู้นตื่นเอาแล้วงั้นกูไปเลยแล้วกัน เหมือนอีกแล้วเหมือนกับ ของRIKIMARUเลยรอดไหมเนี่ย เอ๊ะ ได้ปะวะได้ปะวะ ฮ่าฮ่า
So,
โอเค
mice come out to play.
นั่นไง มีหนูออกมาเล่น แล้ว
You get to play.
นั่นก็หมายความว่า กูจะได้เล่นแล้ว เอาเว้ยเฮ้ยมีมีเดี๋ยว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 โอ้โห ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายฮ่าฮ่ มา เจอกับระเบิดสักหน่อย มาดิมาดิ เอ้าหมีไม่เป็นไรเหรอ เออบึ้มโหหายไปครึ่งเอาดิหมีน้อยปะทะหมีใหญ่วางอีกลูก มาเอาโอ้โหมันฉลาดมันวิ่งอ้อม เออ เดี๋ยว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 โอ้โห ระเบิดต้องมาแล้ว บึ้มบึ้มโอ้โหเอาสิ หมี หมีทำไมนอนหมดสภาพ อืออืออือเอ้ยกับระเบิดกับระเบิด ทำอะไรหมีหมี นี่เออ โดนฟาดเออ โอเคแต่หมีใหญ่ตายไปแล้ว ตาย โอ้เวียงเวียงเวียง นี่นี่เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยระเบิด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  บึ้ม <laughs> ไอ้กูโดน อ่ามาลุกขึ้นมาไอ้กู ไอ้จ่อเฮ้อ เฮ้อ เอาแย่ว เออ อ่ะเออเออกดผิด มาปาระเบิดเอาโดนเอาเอามันก็ตาย เออ กู เล่นไม่ไหวแล้ว กูเหนื่อย เออ
You're repulsive.
ไอตัวน่ารังเกียจ
Hurry up and die.
รีบไปตายไปซะ เฮ้อ
I must say, I'm
ข้าอยากจะบอกว่าน่าประทับใจมาก
Who are you?
มึงเป็นใคร อ่า
I am Onikage.
ข้าคือโอนิคาเกะ
Shall eventually come
และไม่นานข้าจะไปหาโกดะ
head.
และก็ศีรษะของเจ้า
Until then,
แล้วเมื่อเวลานั้นมาถึง
come a more worthy.
จงมาเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับข้า ว้าฮ่าฮ่า
You weren't supposed to do this.
เจ้าไม่ควรทำเช่นนี้เลย
And let you die?
และจะปล่อยให้เจ้าตายหรือ ไง
You thank Lord Gohda for bending the rules.
เจ้าต้องไปขอบคุณ ลอร์ดโกดะนะ
I am in his debt.
ข้าเป็นหนี้เขานี่นะ ผู้รับใช้ ลอร์ดโกดะได้เท่าไหร่โอ้โห แกรนด์มาสเตอร์สามนาทีสี่สิบเอ็ดวินาที เอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะโว้ย